สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะอ่าวันนี้ KruMon มีแท่งนะคะ แท่งสี นะ แบบนี้เป็นแท่งสีฟ้า แท่งสีเขียว แล้วก็แท่งสีเหลืองนะคะ หรือเราจะจะใช้คำว่าบาร์ก็ได้นะคะ บาร์คือตัวแท่งนะ อ่ะเด็กๆลองสังเกตซิว่าแท่งทั้งสามสีเนี้ยมันสัมพันธ์กันยังไง อ่า แท่งสีฟ้าจะเป็นแท่งที่ยาวที่สุดใช่ไหมคะ แล้วก็แท่งสีเขียวกับแท่งสีเหลือง เด็กๆลองบอก KruMon ซิว่าแท่งสีเหลืองกับแท่งสีเอ่อโทษทีสีเขียวกับสีเหลืองสัมพันธ์กับสีฟ้ายังไง อ่ะถ้าเด็กสังเกตจะเห็นว่าถ้าเราเอาแท่งสีเขียวเนี่ยเห็นไหมคะวางแนบกับเริ่มต้นของสีฟ้านี้ มีสีเขียวและถ้าเราเอาสีเหลืองมาวางต่อกันมันจะเป็นไงคะ ความยาวเขาก็จะเท่ากับแท่งสีฟ้านะคะ อ่ะคราวนี้ KruMon อยากให้เด็กลองมองเป็นสัญลักษณ์นะ แสดงว่าถ้าคุณครูเอา สีเขียว นะคะสีเขียวคือตัวแทนของแท่งนี้ กับสีเหลือง ใช่ไหมคะ การวางต่อกันทำให้ความยาวสองแท่งนี้มันยาวขึ้น เราจะใช้สัญลักษณ์ของการที่มารวมกันนะคะมาวางต่อกันให้ยาวขึ้นด้วยเครื่องหมายอะไรดีคะ อ่าใครตอบได้ด้วยเครื่องหมายบวกนั่นเองนะคะ หมายความว่าถ้าเราแท่งสีเขียวและแท่งสีเหลืองมาวางต่อกันจะเท่ากับ เด็กๆลองเดาซิเท่ากับอะไรคะ อ่ะโอเคก็จะเท่ากับแท่งสีฟ้านั่นเองนะคะ อันนี้เป็นความสัมพันธ์แบบที่หนึ่งนะ สีเขียวบวกสีเหลืองเท่ากับสีฟ้า อ่ะโอเค แล้ว ค่ะถ้า KruMon แทนด้วยตัวเลขเนาะ สมมุติสีเขียวของ KruMon ก็คือ สมมุติเป็นเจ็ดนะคะ สีเหลืองของ KruMon มันสั้นกว่าเนาะน่าจะสักประมาณห้าแล้วกันเนาะ อ่ะเจ็ดบวกห้า แสดงว่าสีเหลืองสีเขียวสีเหลืองมารวมต่อกันสีฟ้าเดาซิได้เท่าไหร่คะ สีฟ้าก็ต้องเป็นเท่าไหร่คะ เป็นสิบสองนะคะ นี่คือความสัมพันธ์ของบาร์โมเดลที่เราวางคู่กันเนาะ สมมติ ปรากฏว่าในข้อนี้อันนี้เป็นชุดความสัมพันธ์แรกนะ สีเขียวบวกสีเหลืองเท่ากับสีฟ้านะคะสองส่วนย่อยข้างล่างรวมกันจะเป็นหนึ่งส่วนใหญ่ด้านบนนะคะ ปรากฏว่า KruMon บอกว่าสีฟ้าเนี่ยสีฟ้าอันนี้นะ สีฟ้าอันนี้ KruMon บอกมาให้เลยสีฟ้าอันนี้เท่ากับ สิบห้าเออ อันนี้เท่ากับสิบห้า และ KruMon ก็บอกว่าสีเหลืองอันเนี้ย สีเหลืองอันเนี้ย เท่ากับห้า แต่ KruMon ไม่บอกอะไรมาให้รู้ไหม KruMon ไม่บอกสีเขียวมาให้ เป็นปริศนา เออ เด็กๆลองเดาสิ เราจะหาสีเขียวได้ยังไง ในเมื่อสีเขียว บวกกับสีเหลืองซึ่งเรารู้ว่าคือห้า จะเท่ากับสีฟ้าคือสิบห้า อ่ะ โอเค ทีนี้เรามาลองดู ถ้าคุณครูเอาสีฟ้า ทั้งหมดทั้งบนเนาะ ปิดด้วยปริมาณสีเหลือง สีฟ้าเดิมถูกหักด้วยออกพื้นที่สีเหลืองตรงนี้ สีฟ้าตรงนี้ เป็นไงคะ เมื่อเทียบกับสีเขียว ก็จะเท่ากันใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้า KruMon อยากรู้สีเขียว คุณครูต้องทำยังไงคะ สีฟ้าทั้งหมด ตอนแรกเนาะ อ่ะ ย้อนกลับมา สีฟ้าเดิมมีอยู่แล้วเราไม่รู้ค่าสีเขียวใช่ไหมคะ จากโจทย์ตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะคะ เราทำยังไง แล้วก็สีฟ้าทั้งหมด หักด้วยสีเหลืองที่เรารู้ แสดงว่าสีฟ้าทั้งหมดคือสิบห้า ถูกทำอะไรคะ พื้นที่สีฟ้าถูกหักออกไปด้วยสีเหลือง ถูกนำไปลบนะคะ ด้วยสีเหลืองซึ่งเรารู้ก็คือห้า ฉะนั้นสีเขียวจะเท่ากับเท่าไหร่คะ สิบห้าลบห้า ก็จะเท่ากับ สิบ จริงไหม อยากรู้ว่าจริงไหม เราก็ลองไปแทนค่าดู จริงไหม ถ้าสีเขียวเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้า ถูกต้องนะคะ ดังนั้นนะ จากภาพนี้จะแสดงให้เห็นว่าถ้ามีส่วนใหญ่ที่เรารู้ค่าแล้วนะคะ พื้นที่ส่วนใหญ่ตรงนี้ แต่ปรากฏว่าพื้นที่ส่วนใหญ่นี้เกิดจากส่วนย่อยสองอันทำอะไรกันคะ ส่วนย่อยสองอันมาบวกกันเนาะ แต่ในกรณีที่เรารู้ส่วนใหญ่ เรารู้ส่วนย่อยแค่ตัวหนึ่ง ส่วนอีกตัวหนึ่งเราไม่ทราบ เราทำยังไงคะ เราก็เอาส่วนใหญ่ทั้งหมด หักด้วยส่วนย่อยที่เรารู้ คือการนำไปลบนะคะ เราก็จะทราบส่วนที่เหลือ ที่เท่ากับส่วนย่อยอีกหนึ่งส่วนนั่นเองค่ะ อ่ะ ลองดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ในกรณีที่ ส่วนใหญ่ทั้งหมดเกิดจากส่วนย่อยสองส่วนรวมกันใช่ไหมคะ สมมติ KruMon รู้สีเขียว สีเขียวเท่ากับสิบสอง อ่า สีเขียวเท่ากับสิบสอง สีเขียวถ้านำมารวมกับสีเหลือง จะเป็นสีฟ้าใช่ไหม แต่สีเหลืองเราไม่รู้ ส่วนย่อยอีกอันหนึ่งเราไม่รู้ แต่เรารู้ว่าถ้านำมารวมกันแล้วจะเป็นสีฟ้าข้างบน ซึ่งสีฟ้าข้างบนโจทย์บอกมาให้ค่ะว่าคือยี่สิบ อืม ถ้างั้นเราจะหาสีเหลืองที่เหลือนี้ทำยังไงคะ อ่ะ ถ้า KruMon ดูตัวบาร์ข้างบนนะ KruMon ก็เอาพื้นที่สีฟ้าทั้งหมดตรงนี้ ปิดทับด้วยพื้นที่สีเขียว สีฟ้าที่เหลือส่วนนี้ก็จะเท่ากับสีเหลืองข้างล่างใช่ไหมคะ อ่า แสดงว่า เราจะได้วิธีการออกมาคือไงคะ จะได้การแก้ปัญหาก็คือ สีเหลืองวงกลมนี้ หรือเราเรียกว่าตัวบวกนะคะ ด้านล่าง หาได้โดยเอาสีฟ้าก็คือผลลัพธ์ทั้งหมดที่เรารวมกันนะคะ โดนปิดทับด้วยสีเขียวก็คือการนำไปเท่าไหร่คะถูกทำอะไร ปิดทับให้น้อยลงด้วยการนำไปลบกับสีเขียวก็คือ สิบสอง นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ดังนั้นตอนนี้ เราจะหาค่าสีเหลืองที่เราไม่ทราบได้แล้วค่ะ ดังนั้นสีเหลืองของเราแทนด้วยเลขอะไรคะ ถึงจะทำให้คำตอบนี้ อ่า ยี่สิบลบสิบสอง เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับแปด อ่า เท่ากับแปด จริงไหม จริงไหมนะคะ เราก็ตรวจสอบด้วยการเอาแปด ไปแทนในวงกลมนี้ อ่า สิบสองบวกแปดเท่ากับยี่สิบ แสดงว่าตอนนี้ได้คำตอบแล้วค่ะ ดังนั้นข้อนี้ที่เราไม่รู้สีเหลืองใช่ไหมคะ ดังนั้นต้องตอบสีเหลืองเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับแปดนั่นเองค่ะ ค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะ ตัวตั้งก็คือสีเขียวนะคะ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ บวกกับอะไรไม่รู้แทนสีเหลืองนะ สีเขียวบวกสีเหลืองจะเท่ากับสีฟ้าทั้งหมดด้านบนก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า เราต้องการให้ใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกการลบเพื่อหาค่าตัวบวกสีเหลืองนี้ที่เราไม่รู้นะคะ จากความสัมพันธ์เพื่อหาสีเหลืองเราทำยังไงคะ ถ้าเราเอาสีฟ้าทั้งหมดนะคะ ที่มีอยู่ด้านบนนะ หัก สังเกตว่าสีเขียวถูกทับพื้นที่สีฟ้า พื้นที่สีฟ้าก็จะน้อยลงนะคะ เห็นไหม สีฟ้าน้อยลง ส่วนที่เหลือตรงนี้ สีฟ้าที่เหลือหลังจากโดนสีเขียวทับไป ลบไป ก็จะเท่ากับสีเหลืองใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราแก้ปัญหาด้วยการทำยังไงคะ เอาผลลัพธ์ทั้งหมดคือสีฟ้าคือตัวผลลัพธ์ตรงนี้นะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า นำไปทำยังไงคะ นำไปหักออกด้วยตัวบวกหนึ่งตัวนะคะ ก็คือนำไปลบด้วย ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ นะคะ เมื่อลบแล้ว พื้นที่สีฟ้าหรือผลลัพธ์ที่เหลือก็จะเท่ากับสีเหลืองนั่นเองนะคะ ข้อนี้เราตอบออกมาเป็น หกหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบห้า นะคะ ดังนั้นก็ รูปแบบการเขียนนะคะจะได้ก็คือหาช่องสี่เหลี่ยมนี้แทนที่ด้วยการความสัมพันธ์การบวกการลบนะ ส่วนใหญ่ลบด้วยส่วนย่อยนะคะดังนั้นช่องสีเหลืองนี้ก็จะแทนด้วยคำตอบจากผลลบด้านบนนั่นเองค่ะเด็กๆก็คำตอบนี้มาใส่ด้านล่างนะคะใส่เลขไทย หกหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบห้า นะคะ ตัวอย่างนี้นะคะจะอยู่ในแบบฝึกหัดเล่มที่หนึ่งนะคะแบบฝึกหัดเล่มที่หนึ่งนะคะ อยู่ในหน้าที่สามสิบอ่าเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกันเลยอันนี้เป็นตัวอย่างที่ครูแสดงให้ดูแล้วนะ เห็นไหมคะเด็กๆสามารถลอกตัวอย่างที่หนึ่งลงไปตรงนี้แล้วเด็กๆก็ต้องลองทำที่เหลือเองนะคะ อันนี้ก็เหมือนกับไม่รู้สีเขียวแล้วค่ะนี้อ่าไม่รู้สีเขียวรู้สีเหลือง รู้สีฟ้าจะหาสีเขียวทำยังไงนะคะก็ใช้ความสัมพันธ์การบวกกันลบนะ เช่นเดียวกันค่ะข้อที่สาม ส่วนข้อที่สี่ด้านนี้นะคะก็ให้เขียนรูปแบบการทำให้คล้ายด้านซ้ายเลยนะคะก็เขียนประโยคลงมาทีละขั้นตอนทำข้อหนึ่งถึงข้อที่ห้าแค่นี้ก่อนนะคะ